เคแม่แม่จ๋าขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงได้ไหมจ๊ะขอใกล้ๆได้ไหมคะขอทุกท่านเลยได้ไหมคะอ่ะขยับกันเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆแม่จ๋าด้านนี้ด้วยจ้ะด้านนี้ด้วยค่ะเชิญค่ะใกล้มากใกล้ชิดติดขอบเวทีเลยนะโอเคได้นะคะแดนเซอร์ของเราก็สวยมากๆพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม กดไลค์ค่ะกดไลค์ค่ะหนึ่งสองสาม mini heart ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ไปถ่ายรูปนะคะกับน้องกีตาร์ต่อนะคะด้านล่างเวทีต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะน้องกีตาร์ค่ะที่มามอบเสียงเพลงเพราะๆค่ะให้กับพวกเราที่อยู่ที่นี่ค่ะและวันนี้ค่ะงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนค่ะจากทางศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะจากท่านดรสมพลรัชตะพิมลชัยค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ค่ะให้เราได้จัดงานกันนั่นเองค่ะรวมถึงกราบขอบพระคุณค่ะคุณสุพจน์เกตงามค่ะประธานจัดงานอยุธ